สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น ROV แข่งไก่ปั๊มเพราะมันท้าผมในฐานะที่ผมเป็นราชา ROV มาก่อนนะครับผมก็ต้องมีบทลงโทษนะครับถ้าเกิดคนแพ้มันต้องโดนลงโทษมันจะได้ไม่มีใครกล้ามาหยามราชาอีกนะครับอันนี้คือขนมปังนะครับผมเรียกว่าไส้สังขยองครับ ก็คือเราจะใส่นะครับส้มตำนะครับ นี่ นี่ ส้มตำ ปลาร้าใส่ปูนิดนึง อือหือ อ่ะแล้วก็ใส่โอมตินครับ
เพิ่มหวาน
ใส่ไปเพิ่มความหวานหน่อย
อืมเป็นไง ไม่ต้องพึ่งน้ำตาลปี๊บ
ก็ เพิ่มความเปรี้ยวหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะเอามะนาวไปใส่ ขาดเปรี้ยวไม่ได้
น้ำปลาไม่ต้องแล้วมั้งมีปลาร้าแล้ว
พริกป่นหน่อยนึงเพิ่มความเผ็ด ขอเผ็ดมาก ใส่ไปเลยเออ โอเค แล้วก็หยอดน้ำปลานิดหน่อยนะครับเพิ่มความอร่อยให้หัวไชเท้าอืมโอเคขนมปังนี้นะครับ ใครเดี๋ยวผมจะไปหนึ่งหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครแพ้ต้องกินกินให้หมดด้วยนะ โอเคพร้อมแล้วมาเลยครับ เอาตัวอะไรปั๊ม
ประกันไหม
โอ้โหมากันมันง่ายไปไหมแบบรูปรูปภาพบุรุษเขาต้องแบบนี่นักมวยเล่นไปไหมมวยอ่ะ อ่าแล้วไม่มีการอ่อยนะครับไม่มีการไม่มีการอ่อนให้นะครับแบบเอาเล่นแบบร้อยเลยเอา skill ดีวะทุกคน นี่แล้วกันที่ skill เดียว เอาเลย เดี๋ยวมารู้กันว่ารับราชาหนึ่งหนึ่งราชาโกโก้ กับไก่ปั๊ม บ้านปรุง โอ้ดูมันเอา spell มึงเอา spell เลือดมา <laughs> ไอ้ปั๊มเอา spell เลือดมาทำไมอ่ะเอาดิ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
มาดิ มาดิ นี่แล้วมวยเฮฟวีเวทมา รู้จักป้ามวยเฮฟวีเวทอ่ะ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที กำราบศัตรูให้
มาดิอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นนี่ว่าเป็นนี่ว่าเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเป็นนี่ว่าเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมันเป็นนี่ว่า
อุ้ย อะไรอ่ะ
นี่อะไรยับดิยับดิ นี่ไงเจ้าของ
ไก่อะไรโกโกไก่อะไรล่ะโกไก่
นี่ไงจุกงอ่ะดิ
เอา
มาดิเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย นี่อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นว่า
เฮ้ย
อุ้ยมันเก็บเลือดด้วยว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย ไอ้บ้าไม่เก็บเลือดว่า นี่ไง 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 เอาดิเอาดิ เอาดิ นี่ไง
อุ้ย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 
อุ้ย เฮ้ยอะไรอะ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 อุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวก่อนใจเย็น
เฮ้ย
ดูกันยกไปอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยกลับบ้านหน่อยไหมเพื่อน
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหม กลับบ้านหน่อยไหม
เฮ้ย กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
กลับบ้านหน่อยไหม
เฮ้ย มันเป็นงานอยู่ว่าทุกคน เฮ้ยเพราะว่ามันเป็นงานว่ะ
บ้านก่อนไหม
อ้าว
กลับบ้านก่อนไหมเราอ่ะ
นี่ล่ะเอาดิ
อะไรล่ะอะไรล่ะโกอะไรล่ะอะไร
อุ้ยไม่โดนไม่โดน นี่อ่ะนี่อ่ะร้องอะไรนี่อ่ะเอาดิผักกับป้อม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยจะเก็บเลือดหรอจะเก็บเลือดหรอเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูถึงก่อน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมมันเป็นเงี้ย
อะไรอะไร
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะครับอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บทุกคนมันเจ็บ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 กับผมก็ดู
ก็เจ็บ
ระเบิดเวลา มันมันแจ้งมาว่า ระเบิดช่วยเจริญ อุ้ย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 อย่าอย่าโอ้ เขาบอกแล้วว่าพี่อะมวยพี่อะมัน หมัดมันหนักไงมันแข้งซ้ายพญานาคแข้งขวาพญายมอ่ะ มาดิอุ้ยเครียดแล้วเหรอมีอาการเหรอจ่อยเอ้ยต้องใส่ยางแตกแล้วเนี่ยโดนเจาะยางบ่อยแล้วเนี่ย ต้องใส่ยางแตกเขายางแตกมีอาการนักมวยมีอาการมีอาการมันต้องซ้ำ มันต้องซ้ำนะครับนักมวยถ้ามีถ้ามีเอาอุ้ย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 ตัวแรกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจโอ เอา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 ไม่กลับหรอไม่กลับหรอเอาเอา
อะไรล่ะอะไรล่ะ
นี่ไงเราร้องอะไรอุ้ยเจ็บหน้าสะบัด นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยครึ่งหลอดนะได้เล่นนะ ครึ่งหลอดได้เล่นนะอ้าวอ้าวอ้าว ออกมาดิ สะบัดเข้าไปอุ้ยตึ้มอู้ อุ้ยอุ้ยลองไม่ได้ลองไม่ได้ลองไม่ได้ละ
ไม่ได้ละ
อุ้ยหนีกับบ้านหรอหนีกับบ้านหรอหนีกับบ้านหรอ นี่ไงนี่ไงนี่โอ้จะตายโอ้จะตายโอ้จะตายโอ้ จะตายแล้วน่ะ มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เอาดิ ไอ้ ออกมาดิ เฮ้ยมันเอามันมีของเว้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอย่าทำโอ้ อุ้ยมันเอาวะมันเอาวะเด็กคนนี้ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห เอาโอ้
อะไร
ย
อะไร
เฮ้ย ไอเด็กคนนี้มันมี มันมีของมันมีของ
ผม train มาจากโกลิโกรู้จักเปล่า
เอ๊ะเทมาจากโกลิโกไอ้บริษัทที่เขาสอนเล่นเกมนะ
เออ
เชี่ย
มึงไม่ไปเรียนอ่ะ
แล้วเรียนยังไงวะ
แล้วมึงต้องเข้าไปดูในเพจเว้ย
เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นงานด้วยไอ้นี่มันเป็นงานด้วยไอ้นี่มันเป็นงานอุ้ย
ไอ้อะไรล่ะอะไรล่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บเลือดอุ้ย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 ยังไงอ่ะอุ้ยเฮ้ยยังไงไม่ได้เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกองมันโกงอ่ะมันกลับบ้านอ่ะ โอ้ นี่ไง นี่ไง
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
อุ้ย
ฮัลโหล
อุ้ย
เหี้ยเอ้ยว้าว
อุ้ย อุ้ย ปาบ อุ้ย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 
ปาบปาบปาบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเก็บเลือดด้วย
ปาบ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 ไม่ให้ไม่ให้
โอ้ย ไอ้ยา
เหี้ยอะไร
เออไม่ธรรมดาเหมือนกันว่าเด็กคนนี้ เด็กคนนี้เป็นของจริงเว้ย เฮ้ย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 ใจเย็นเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเว้ย เดี๋ยวไปก่อน อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยมันมาว่ะ อุ้ยมันแม่นเว้ย
อุ้ยอุ้ย
มันแม่นเว้ย เฮ้ยมันแม่นเว้ย
เฮ้ยเสียชื่อสถาบันหมด
เชื่อ เฮ้ยได้เวลาแล้วครับเราต้องเอาจริงแล้วว่ะนี่อาเทนมาดีนี่เขาสอบวันนี้เขาของจริง นี่อุ้ยมาดิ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 
อะไรล่ะ อะไรล่ะ
เนี่ยเขาใช้สมองเล่นสถาบันสถาบันนี่ไง
อ้าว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 
เฮ้ย นี่เอาดิเอาตายน่ะตายน่ะตายตายตาย
อ้าวเอาดิเอาดิ มึงอ่ะมึงอ่ะ
โอ้โห
You have been defeated.
เอาแรงเลยแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยป้อมจะแตกอุ้ย เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่าเพิ่งแตกนะป้อมเฮ้ย เฮ้ย
เกิดยังอะเราอ่ะเกิดยัง
เฮ้ยป้อมผม
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
นี่ล่ะนี่ล่ะ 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 นี่ล่ะ นี่ล่ะ
อุ้ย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 
นี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะอุ้ยอุ้ยไม่เก็บเลือดเลย เก็บเลือดออกมันเก็บเลือดออกอุ้ย
แน่นอนดิ แน่นอนดิเพื่อน
อืม นี่ครับมาดีครับนวด นวด นี่ นี่ไง อุ้ยมันมีจอเกาะมันมีจอเกาะ มันมีจอเกาะว่า นี่ไง ยับดิ
มันของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
ยับไป ยับไป ยับไป
อ่ะอ่ะอ่ะเก็บ
ทำอะไรเก็บแล้วไงเก็บแล้วไงเก็บแล้วไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดิ
เอาเอาเก็บเลือดดิเก็บเลือดดิเก็บเลือดดิ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิก็มาดิ
ไม่ไม่
เออก็มาดิวะ
เฮ้ย
กลัวที่ไหนเอามาดิ
นี่
มา อุ้ยมันเดินไม่ได้วะ
อืม อืม
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
หลบก่อนครับหลบก่อนครับจังหวะดีครับ
เอ๊ะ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 
จังหวะดีครับ อุ้ย
อะไร อะไรหนู
นวดเลยดีกว่าอุ้ยอุ้ย
อะไร อะไรอุ้ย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 
อุ้ยเนี่ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิอุ้ย
โอ้โหตายละ
หมัดมันหนักวะ
เออ
หมัดมันหนักจังวะ
นี่สถาบันผมสอนให้เคลียร์หญ้า
ต้องไปฝึกมาอีกนะ
อุ้ย
แม่งไม่มีใครอยู่เลย
ถาวันนั่นของจริงเว้ย
แม่งไม่มีใครอยู่เลย
ปาบ ปาบ ไม่มีไงล่ะเฮ้ย มาดิ มาดิ มาดิ
อุ้ยอุ้ยไหวเปล่าไหวเปล่า
มาดิ ก็มาเออว่ะ
ไหวเปล่า
อ่ะเดี๋ยวได้รู้ของจริงเดี๋ยวมารู้เขาจากของจริงสเต็ปนี่ร้อยคิว
อุ้ยอุ้ยเดินอย่างนั้นน่ะทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ
อุ้ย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  นี่อ่ะ
ทำไมเดินอย่างนั้นน่ะเราอ่ะ
เฮ้ย
เติมเลือดหน่อยไหมไอ้หนู
ไม่กลับเว้ย ไม่กลับเว้ยมาดิ
เฮ้ย
เอา เข้าเบ้า
อุ้ยอุ้ย
เข้าเบ้า อุ้ยเข้าเข้าเบ้า อุ้ยออกไม่ได้ครับออกไม่ได้ครับมาดิ อุ้ยค่อยๆเจ็บ เจ็บเรื่อยๆเจ็บเรื่อยๆเจ็บเรื่อยๆอุ้ยอุ้ย เจ็บยังไงวะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อืมอืม
อุ้ย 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 อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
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 อุ้ย ปาบเต็มเต็ม อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ว้าวว้าวเหรอนมนมนมว้าวเหรอเราอะ
บ๊ายบาย
ไปบายอะ
เย้
เราไม่บาย นี่ไง bye bye เนี่ย bye bye ของจริงน้อง See you again ตีตีป้อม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  ตีป้อมเธอตีป้อมลูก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 เอ้ยป้อมแตกคือแพ้เลยนะบอกก่อนนะป้อมแรกอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
มันแพ้เลยมันแพ้เลย <laughs> ไปกินแซนด์วิชสูตรอร่อยขนมปังสั่งกระยอ ดูหน้ามันดิดูหน้ามันดิดูหน้ามันทำหน้าดิคุณดูโอ้มันเศร้าไหมอ่ะ ก็นั่นน่ะเราลาบราชาไม่เคยแพ้ใครขอบคุณทุกคนครับไปดูมันกินกันดีกว่า โอ้โหทุกคนดูหน้ามันดิเอาละครับเดี๋ยวผมจะให้นะครับผู้ช่วยเชฟนะครับมาแล้วครับผู้ช่วยเชฟถือไปให้ปั๊มครับ อ่า ปั๊มกินไป
โอ้โห
อร่อยอร่อยอร่อยโคตรอร่อยรสเด็ดรสเด็ด
มึงมึงมึงดูข้างในก่อนดิ
เออเนี่ยแหละสูนัว โอ้รสชาติอุ้ย โอ้ อร่อยมากแปรงฟันยังเนี่ย โอ้ ขอเอาอีกคำนึงขออีก เดี๋ยวจะขอตัวไส้เลย เอาเอาแพ้คือแพ้เว้ย อร่อยไหมนัวเลย เอา เออ โอ้โหเขียวไหนเขียว อ่ะ
มึงตอบจุดคลิปเลย
โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเดี๋ยวผมว่าผมคลิปหน้านะครับฝากกดหัวใจด้วยครับเดี๋ยวผมจะไปหานะครับเมนูเด็ดๆมาให้มันกินใหม่ครับ อืม ล้างปากครับ ต้องกินน้ำตามครับกินกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
มึงอะไพ่
ดูมันหนึ่งแพ้แล้วมันก็ผ่านผมมาคุณดู ฝากกดหัวใจกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมราชาโกโก้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปเมนูอร่อยรออยู่ครับ